กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันว่าออกจากบ้าน ฝันว่าหนีออกจากบ้าน ฝันว่าโดนไล่ออกจากบ้าน บ้านเปรียบเสมือนกับสถานที่พักผ่อน สถานที่อยู่ที่มั่นคงปลอดภัยของผู้คน ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณฝันว่าต้องออกจากบ้าน ฝันว่าหนีออกจากบ้าน หรือฝันว่าได้โดนไล่ออกจากบ้าน ต้องเร่ร่อนพเนจร เดินทางไปอย่างไร้จุดหมาย คำทำนายฝันได้กล่าวคำทำนายเอาไว้ว่า การงานที่คุณได้กำลังทำอยู่นั้น จะไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะล้มเหลว การฝันว่าได้ออกไปจากบ้านจึงนับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีครับ ไม่มีเลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากคุณฝันว่าต้องออกจากบ้านนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้คุณไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น